สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JustinB Channel วันนี้นะครับแบงค์อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ตอนนี้แบงค์อยู่ในซอยวัดลาดปลาดุกนะครับผมกับเด็กน้อยนะครับผมชื่อมูหลานนะครับ น้องมูหลานอ่ะสวัสดีกล้องหน่อย ชูจ้ากล้องหน่อย ชูจ้ากล้องหน่อย <laughs> โอเค ก็ตอนนี้นะครับแบงค์อยู่ตรงอเวนิวตรงในวัดลาดปลาดุกนะครับ ซึ่งในอเวนิวเนี้ยนะครับจะมีอยู่4ร้านอาหาร 3 ร้านอาหารแล้วก็ 1 คาเฟ่นะครับ ซึ่งก็คือเป็นคาเฟ่ Horse and Coffee นะครับ แล้วก็เป็นร้านพิซซ่าเตาถ่านนะครับ ชื่อร้านคูณ แล้วก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับผม Watashi Sushi นะครับ และสุดท้ายก็คือร้านไก่ลอยฟ้า ตรงเนี้ยจะเป็นแบบเหมือนกับเป็นซุ้มที่ให้เด็กเนี่ยเล่นกิจกรรมหลาย ๆ อย่างได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ให้อาหารม้า ขี่ม้า ให้อาหารกระต่าย ให้อาหารไก่แบบนี้นะครับ แล้วก็มีของเล่นเด็กด้วย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นจุดที่ให้เหมือนกับผู้ใหญ่พาน้องๆ ลูกๆ มากินข้าวได้ แล้วก็เด็กก็มีกิจกรรมให้ทำด้วยเนอะก็วันนี้นะครับแบงค์จะพามากินร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ ชื่อ Watashi Sushi นะครับผม ก็เป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลย ไปเลย
น้องไปบี แบงน้องไปบี คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
นี่คืออะไรอ่ะ
ลุงแบงก็ไม่รู้ โอเค ตอนนี้อาหารเราก็มาแล้วนะครับ ก็จะมียากิโซบะเนาะ แล้วก็มีไข่หวาน แล้วก็จะมีพวกซาซิมินะครับผม ก็ต้องบอกว่าร้านนี้อาหารค่อนข้างน่ากินเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวลองกินก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากอะไรกันเนี่ย อ่ะ ไข่หวานแล้วกันเนาะ ปกติผมชอบกินไข่หวานแบบไม่ได้จิ้มอะไรนะ ก็คือกินเลยเนาะ คือมันไม่ได้หวานเจี๊ยบแบบไม่ได้หวานอ่อนๆอ่ะ รู้สึกชอบนะ โอเคเลยครับ แล้วเดี๋ยวดูซาซิมิ อันนี้เป็นแซลมอนเนาะ อร่อย ค่อนข้างสดเลยครับ สีก็ดีนะ อ่ะ กินไหมคะ กินไหม <laughs> โอ๊ย
ไม่อยากตัดส้มอย่างนั้นสิ
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ย
กินเส้นไหม กินเส้นไหมคะ เอาไหม กินเส้นไหม เดี๋ยวนี้เป็นสลัดอะโวคาโดเนาะ
เดี๋ยวป้าทำให้เดี๋ยวป้าทำให้ มูจะเอาเส้นใช่ไหมคะใส่จานนี้ค่ะอันนี้ไม่อันนี้จานใส่ซอสอันนี้คือจานใส่แบบนี้
ตอนนี้วีแกนกำลังมา ดังนั้นเราก็ต้องแบบเรากินเยอะเราต้องกินผักเยอะด้วยเนาะ
ป้าตักให้
ส่วนตัวนะเรารู้สึกมันจืด ก็คือ <laughs> อันนี้ยังไม่ได้คน
ไม่ร้อนค่ะ
<laughs> ยังไม่ได้คน
อ๋อ คือยังไม่ได้คนอ่ะคนก่อนคน
เดี๋ยวคนก่อนคนก่อน สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ อะโวคาโดเนี่ยมีไขมันตัวดีด้วยนะ ถ้าสมมติว่าใครอยากจะแบบกินผักเพื่อลดน้ำหนักเนี่ย อะโวคาโดก็เป็นตัวหนึ่งที่แนะนำสำหรับคนที่แบบกำลังลดหุ่นอยู่นะครับ ลองชิมดู โอเคนะ แต่ว่า มันรส เขาเริ่มรสมันเบาอ่ะ เอางี้ถ้าพูดถึงตามแบงค์นะแบงค์รู้สึกว่าปกติแบงค์กินสลัดใช่ไหม แต่ว่าสลัดอันเนี้ย คือเหมือน น้ำซอสเหรอ เขาไม่ถึงมั้ง ก็คือจะค่อนข้างเบา แต่ถ้าใครสมมุติว่าแบบไม่ได้อยากกินน้ำสลัดเยอะ
นะเอาส้มวาง
อยากแบบว่ารักษาสุขภาพคลีนอันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ สุดท้ายของเรานะครับ จะเป็นยากิโซบะที่น้องกำลังกินอยู่เลย อ่ะ อร่อยไหมคะ กิน
ตอบด้วยค่ะอร่อยไหมคะ
โอ้ขาซ่อมเลย อะไร โอเค เดี๋ยวลองกินดูเนาะ เดี๋ยวลุงแบงค์กินด้วยนะ ปล่อยส้มก่อนหนู โอเค ก็โอเคนะครับ แต่ว่าแบงค์รู้สึกว่ามันมันไปหน่อยนะ ก็คือมันเนี่ยมันยังมีน้ำมันอยู่เลยเนาะ รู้สึกว่ามันมันไปหน่อย แต่ว่ารสชาติโอเคนะ ถ้าเทียบกับ ถ้าใครเคยกินยากิโซบะ ส่วนตัวแบงค์เคยกินโซบะแค่แบบของสกายลาร์กตาม food court ใช่ไหม ก็ อันนี้ถ้าเทียบกับสกายลาร์กสกายลาร์กรสถึงกว่านิดนึงนะจะเค็มกว่านิดนึง แต่อันนี้ก็ถือว่าแบบรส drop ลงมา คือที่นี่อาหารรสไม่ได้จัดมากนะครับ ก็ถ้าใครสมมุติว่าชอบอาหารรสไม่จัด แต่ว่าได้แบบ feel ญี่ปุ่นก็มาได้ เพราะที่นี่ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมาก ก็คือแบบล้อมรอบไปด้วยทุ่งนา ลมก็จะคือพัดโกกมาตลอดเวลา อันนี้ก็ ถือว่าได้ feel แล้วก็นั่งบนเหมือนกับเป็น rooftop ของร้านเนาะ ชั้นหนึ่งจะเป็นห้องแอร์เนาะ
อย่าเอามือไปจับ
ก็ถ้าสมมุติว่าใครมากัน2คนหรือว่าชอบแบบว่าเย็นๆก็ ข้างล่างได้เลยนะครับผมยังไงขอตัวไปกินก่อนเนาะ ถ้ายังไงเนี่ยเสร็จแล้วเหมือนเดิมแบงค์จะมาสรุปค่าใช้จ่ายต้องบอกว่าวันนี้เรามาค่อนข้างหลายคนนะครับ ค่าใช้จ่ายเดี๋ยวก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองเฉลี่ยให้ดูนะว่าวันนี้จ่ายไปเท่าไหร่ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ตอนทานเสร็จครับแค่ตอนนี้ข้าวของเรามาเพิ่มแล้วนะครับผมก็แบงค์สั่งเพิ่มเป็นหมูทอดนะครับข้าวหน้าหมูทอดทงคตสึเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับเรามีอาหารไทยมาอยู่ในโต๊ะด้วย ก็เพราะว่าแบงค์เนี่ยได้สั่งจากร้านไก่ลอยฟ้าที่อยู่ในละแวกนี้มาด้วยนะครับแล้วอย่างที่บอกในตอนต้นนะครับ ในละแวกนี้ก็จะมี 3 ร้านนะครับผมก็คือจะเป็นร้านไก่ลอยฟ้าเป็นอาหารไทยนะครับ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่เรากำลังอยู่ แล้วก็เป็นร้านคูนเป็นร้านพิซซ่าเตาถ่านนะครับ แล้วก็มีคาเฟ่อีกร้านหนึ่งนะครับผมซึ่งสามารถสั่งมาได้หมดเลยนะครับ สั่งมา ร่วมโต๊ะได้หมดเลยเผื่อใครไม่ชอบกินอาหารญี่ปุ่นเนาะก็อันนี้จะเป็นเมนูผัดไทยกุ้งสด แล้วก็เป็นหมูมะนาวนะครับผม หอมนะหอมมาก ขอกินก่อนเนาะ ใช้ได้ครับ อาหารอันนี้ก็คือแบบว่า ก็ถือว่าโอเคแล้วกันเนาะไม่ได้แบบ พีคตรงไหนเป็นพิเศษแต่ว่าถือว่ามีอาหารเมนูค่อนข้างเยอะ แล้วก็ราคาค่อนข้างถูกเนี่ยจานนี้แค่100 บาทเองนะครับ ก็ถือว่า คุ้มค่าที่จะมาลองชิมดูเนาะโอเค ตอนนี้บังทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม สรุปค่าใช้จ่ายวันนี้คือ 1,335 บาทนะครับผม ก็เรามีของประมาณ 13 ชิ้นเฉลี่ยนะ ก็ประมาณจานละ 100 บาทเท่านั้นเอง เมนูก็เยอะแยะมากมายนะครับผม ราคาก็ถือว่าโอเค สมเหตุสมผลนะครับเรารู้สึกว่าถ้าใครอยากจะกินอาหารญี่ปุ่น ราคาไม่แพง แล้วก็มีเมนูหลากหลายให้เลือกนะครับ ลองมาร้านนี้เลยครับ Watashi Sushi ครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าใครชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ข้างล่างนี้เลย ถ้าใครอยากจะให้เราไปร้านไหนอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้นะ วันนี้ก็ประมาณนี้ บ๊ายบาย